พี่น็อตเป็นเกย์เหรอครับอ๋อแสดงว่าเขาเขาไม่รู้จักไอ้น็อตนะไอ้น็อตเขามีภรรยาเขามีครอบครัวแล้ว พี่น็อตเป็นเกย์เหรอครับคุณเลย
ว้ายพี่น็อตมามีความคิดถึง <laughs> ขอบคุณครับ
สมัยนี้เขากล่าวหาว่าเป็นเกย์กันมั่วซั่วดีเนาะ
ใช่
เสียใจด้วยนะครับผมคนที่หวังว่าน็อตจะเป็นเกย์นะฮะเขามีครอบ
เห็น เห็นพูดยะยะคาคาไม่ได้หรอก
อ๋อเขามีครอบครัวแล้วนะครับผม
ให้กูเจอใคร
มึงเจอกูนี่แหละกลับเลย
รอรอใคร
กูนี่แหละ ลูกน็อตเป็นเกย์เหรอผู้หญิงมันจะเป็นเกย์ได้ยังไงวะคนโอ้
เอา เนี่ยเขาเออผู้หญิงผู้หญิงใช่ครับผู้หญิง
ลูกสาว
ลูกสาวเป็นเกย์
แต่ว่าลูกสาวเป็นเกย์
ลูกสาวไม่เป็นเกย์หรอก
<laughs> อ๋อยุคสมัยใหม่ใครก็เป็นเกย์ได้เหรอ
โอเคเข้าไปเลย
ครับผม
Let's and go
มาอย่าบอกนะผมออกกระดาษนะครับ อ่าใครเทิร์นก่อนวะ
แพ้แล้วมึง
กูเหรอ โอ้โหเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
จบ
ขอหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบแล้วก็เรียกมหาไวโลออกมาพร้อมโจมตี
โอ้ โห
ไงกูใจกล้าปะล่ะ
ไงต่อ แล้วไงต่อ
ไป จบ turn ครับผม
ได้แค่นี้เหรอนี่
มึงให้ทำไมมึงให้ turn แรกกูเรียกบูอายออกมาเลยเหรอ กูไม่ใช่นิว
อ๋อ ขอขอหมอบการ์ด monster ตั้งรับไว้หนึ่งใบแล้วก็หมอบการ์ดกับดักไว้หนึ่งใบแล้วก็หมอบการ์ดกับดักไว้อีกหนึ่งใบ
ขอหมอบอะครับถ้าเกิดกูไม่ให้หมอบอะ ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ขอหมอบการ์ดไว้อีกหนึ่งใบ
พี่ครับคลิปที่แล้วทำไมไม่ย้อนหลังอะครับ
แล้ว ก็
แค่แค่แค่ยังไม่ได้ย้อนนะครับยังไม่ได้ย้อนผมจะตัด
ยังไม่
cutscene เวลาเรียก monster ออกมาใส่เข้าไปด้วยนะเพื่อความเท่ รอดูรอดูรอดู มาครับอุ้ยโหมึงจะหมอบการ์ดอะไรขนาดนั้นวะเพื่อน
จะถล่มมึงให้ยับกูจะสับมึงให้เละ
นี่ไงกูขอใช้ กูขอใช้การ์ด ไซโค
โอ้โห
ใต้ใต้ฝุ่นเอาการ์ดมึงแผงหลังทิ้งทิ้งไปซะ สักหนึ่งใบ นั่นแน่
ใช้เลยแล้วกัน จัว
จั่ว เออ แล้วก็
ใช้เลยแล้วกัน
มีลมฟงมีเลือฟอสอ่ะมาเลย อุ้ย
เจอผีซิ่งเป็นไงเรา
ใช่ไหมโอเค
สุ่ม โอเรโนทันดะ นี่ โอเรโน แล้วก็สั่งใช้บุ๋มข้างหลังมึงซะ
เอ้า โอเคครับโล่ง
ไม่
มึงตีมันเลย
กูไม่ตี
เออเออ <laughs> บอกการหนึ่งใบ <laughs> แล้วก็
แน่ อันเน่
กูว่านะที่หมอบอยู่แม่งต้องเป็นไอ้พวกมัดเมลงเมลโล่หรือ อะไรเนี่ยนะลองตีซะหน่อย ชัวชัวเลยเนี่ย
เอาเอาไปกินอีกสิ
อุ๊ย
ผีซิ่งอีกตัวที่สอง
ซิ่งอีกแล้ว อ่า
อ้าว
ไอ้ เลว
เจาะไม่เข้า ไม่เข้า
เสียงกระเส่าเลย
เสียงกระเสา
เสียงกระเส่า เสียงกระเส่าไอ้เหี้ย หุ่นไล่กาเศษเหล็กกูโดนส่งเอ้ย
แปะ
เราจะสามารถนำการ์ดใบนี้อยู่ในสนามลงสู่ศาลในช่วง main phase เราทำความเสียหายกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจำนวน standby phase เราหลังจากที่การ์ดใบนี้ถูกสั่งใช้งานคูณหนึ่งพัน
การ์ดกูหรือการ์ดมึง อ๋อ โอเค
อืม
อืม ใช้ได้อยู่
อืม
เจาะให้เข้าเจาะให้เข้าสิเพื่อน
งั้น ฉันขอ จบ turn ครับผม
เด็กพี่น็อตการ์ดเยอะไปมัน combo ยากไหมน่ะไม่ยากครับไม่ยาก
อื ม
สบายชิวๆเลยอ่ะอ่าผมจั่วแล้วผมก็ ผ่านแล้วกัน
ผมดรอสิ
เออใช่ผมรอ
โอเคครับ อ่า
จั่วแม่งเป็นไพ่เลยฮะ
อะไรวะยังไงดีวะเนี่ยกูหนักใจเลยดอแล้วก็
ก๊อกเก้าสามเด้งไม่ใช่
เอ่อจบเธอจบ turn ก็มันทำอะไรมันไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมทำไมนายทำแบบนี้
สาม turn แล้วว่ะอันนี้คืออะไรวะ
<laughs> อุ้ย
ไอ Wave Motion Cannon นี่มันอ้าวส่งอะไรอะส่ง
ชิบ หายแล้วเธอ ชิบหายกูกดผิด
ส่งคูริโบลงมาเหรอ
ชิบหายกูกดผิด
เออส่งคูริโบลงมาพร้อมโจมตีดีว่ะเดี๋ยว turn หน้ากูจะเล่นคูริโบไม่ให้ กระอักไป
ชิบหายกูกดผิด บันเทิงละ
อ่าเดี๋ยวนะ ผมขอหมอบการ์ด ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไว้หนึ่งใบแล้วก็ หวดคูริโบไปสักหน่อยดิ <laughs> กูหมั่นไส้
ไหลจากไม่ลด
กูหมั่นไส้
ลดแล้วเหรอ
หวดคูริโบสักหน่อยดิ
โอ้โห
เด็กอมตะเด็กอมตะ ตายตายซะบ้าง เนี่ยดื้ออีก
รู้จักตายอ่ะ
ดื้ออีก
รู้จัก รู้จักคำว่าตายไหมไม่ยอมเว้ย
เน่ ทิ้งคูริโบจากบนมือแล้วนะทำความเสียหายที่เราได้รับคือศูนย์นะฮะแต่มึงก็ตายอยู่ดีอะ
โดนรับ อ๋ออังั้นกูไม่รับ
แค่ไรไม่รู้
รับ damage ไง กูกูไม่ลดไงกูไม่ลดไงทำไมอ่ะ
แค่ไร อืม
ใครจะยอมลดไรพลอย
โอ้ใครโอเคโอเคเฮ้ยสาม turn มันคืออะไรวะ สาม turn แล้วอะ
ไม่บอก
เฮ้ยกูจะตายห่าในแปด turn เหรอหรือยังไงวะกูไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
น่าจะแปดเทิร์น
จะตายภายในแปด turn ไม่กูไม่
มันจะชาร์จ มันจะชาร์จจากพลังเวทเปล่าวะ
turn ละพัน ใช่เอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องพลังเวทมันชาร์จเป็น turn เลย
จริงปะเนี่ยชิบหายแล้ว
ยิงเข้าไลฟ์ ยิงเข้า life point โดยตรงนะ
งั้น
ใช่
ยิงเข้าเลยเพราะโดยตรงด้วยโอ้โหกูก็ตายดิวะกูขอหมอบการ์ดสิบใบแล้วก็
เต็มเต็มแปดพัน
จบการเดินโอ้โหขี้โกงว่ะ
เฮ้ย
ยังไงดีวะเนี่ยกูเอาซะกูแบบกะอักแบบโอ้โหเฮ้ยไอ้เวน กูนับถอยหลังเลยเหรอเนี่ย
มันมันง่ายกว่าไอ้นะ ไอ้เคาน์เตอร์ไอ้ Final Countdown อีกนะ
เหรอโหขี้โกงว่ะ ไม่ได้แล้วต้องหาวิธีที่จะจัดการกับมันนะครับ ผมมีเวลาเหลือแค่กี่ turn เองเนี่ยสาม turn เหรอ
สาม turn
แปด turn ตาย
เหลือสี่ turn มึงอะ
ไอ้น็อต อ๋อกูเหลือสี่ turn เหรอขอบใจว่ะแล้ว monster มึงก็ยืนเป็นบอยแบนด์ มันไส้กูมันไส้มากเลย อี มันไส้ เดี๋ยวนะ
มึงต้องใช้กับการ์ดเวทกับดักกับมันถ้ามึงเอาการ์ดสวมใส่ใส่ให้มันกูก็กูก็ล่วงได้
รอ อื
เออนี่กูสา
อ่า บอก
ม
แนะ
เคล็ดลับด้วย
มีมีบอกเคล็ดลับด้วยอ่ะ
อุ้ย
เคล็ดลับกูด้วยบอกเคล็ดลับกูด้วยอย่างงี้ดีวะอย่างงี้ดีวะ
มึงก็ซิง
เฮ้ยดูดูดู
โค
โอ้โหมีเสียงกระเซาด้วย
อ๋อ
มันไส้วิ ทำอะไรไม่ได้เลย หมอบการ์ดหนึ่งใบ
กำแพงกูหนาไหมล่ะมึง
กูหมอบก่อนไว้กูหมอบเอาหมอบหมอบไม่ได้แล้วเหรอ อี จบ turn กู อีกสอง turn กูจะตายแล้วเหรอลาก่อน ลาก่อน ห้า turn แล้วโอ้โหกูห้าพัน life point ไอ้โดน
อ่าเกม
ไอ้โจโนอุนจิ น่าจะโดนเต็มๆเลยอะปืนใหญ่ในตำนาน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Monster Reincarnation ครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเลือก
อะไร
monster จากสุสานกลับขึ้นมือโอเค Reincarnation กันเลยทีเดียว นมตามีไอ้นมที่ดีอะนะที่ใช้โรยโรตีอะนะ
ไปแค่นี้แหละ
Next player turn กูจะทำยังไงทำไงดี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 โดเรมอนทำไงดีทำไงดีทำไงดี กูขอเปิดการ์ดสุดยอดของกูออกมาไงล่ะ
เรียก
อ่ากูขอใช้การ์ดน้ำพุกระจายตายเถอะมึงยังไงมึงยังไงกับกูมึงยังไง
ยังไงใช่ไหม
มึงจะมีอะไรจะมีอะไรแก้ไหม
มันกำลังโหลดอยู่ไม่มี
เรียบร้อย <laughs> ไม่มี ดีมาก
กระจาย
กูขออัญเชิญเอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ไว้ใจแม่ง กูขออัญเชิญแบบพิเศษขอรีมูฟมหาไวโลออกจากเกมขอรีมูฟเลเวลอีเตอร์จากเกมแล้วก็เรียกอัศวินเทพคาโอส
อืม
แล้วก็ตีแม่งเลย
เนี่ย การโกงอีกแล้ว การโคตรโกงเลย
ตีแม่งเลย
ตีแม่งเลยที
ยังไง ยังไง
จบไปซะ Battle Fader
เฮ้ย Battle Fader อืม หมอนี่
มัน มันก็ต้องมีอะไรกันพลิกพลิกแพลงๆกันบ้างสิลูก
โอเค โอเคโอเค น้อย
อะไรอะไรที่หกเธอ จ๊ะ
มีเสียงกระเซามาเป็นระยะระยะ อีกแล้วเหรอ
หมูการ์ดไว้หนึ่งใบหมูการ์ด
หมั่นไส้มาก
เอิน
หมอนี่
ลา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 
traditional ใส่การ์ดได้หนึ่งหนึ่งใบจำได้ใช่ป่ะ จะได้ไม่ต้องมีคนมาโวยวายมั่วซั่วเพราะฉันขอใช้การ์ดใบนี้ เรียบร้อย
อ๋อ
อ่าไม่เป็นไร เป้าหมายกูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
<laughs>
เฮ้ยจริงป่ะ เฮ้ยมันหัวเราะแบบชั่วร้ายอีกแล้ว
เป้าหมายกูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
มันหัวเราะแบบชั่วร้ายอีกแล้วอ่ะ
ไม่ไหวเนี่ย
ขออัศวินการ์ดคาโอโจมตี
แดกไปที่หนึ่งพันน่ะ
ตัวอะไรวะ อีกแล้ว
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่เคี้ยวนุ่มหนึบอร่อยไหมอะ
ต้องแผงหน้าแผงหลัง นั่นแน่สวยงาม
โอ้ แต่แต่อย่างน้อยกูก็หลุดพ้นจากไอ้นี่มึงแล้วใช่ปะปืนใหญ่ ใช่ไหม ใช่ปะวะ
ใช่หลุดไปแล้วโชคดีด้วย
โล่งใจโล่งใจเฮ้ย หน่อย
<laughs>
มันหัวเราะมันมั่นใจเลยสักบนมือมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่แน่เลยวะ
มีแต่ลงไม่ได้
ดีสมหน้า
<laughs>
หมั่นไส้มากเลยอยู่ดีวะยังไงดีวะยังไงดีวะ
ยังไงก็อย่าอย่าลง monster มาเกินสองตัวอย่าลง monster สองตัวแล้วกัน
ทำไงดีทำไงดีโดเรมอนทำไงดี ไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวก่อน แม่จริงๆไม่อยากจะใช้เอฟเฟกต์เลยเพราะมันตีไม่ได้แต่ใช้แล้วกันฮะขอใช้เอฟเฟกต์ของคาโอโซนเยอร์นะส่งไอ้มัสเมโล่เคี้ยวนึ่มไปนึ่มอยู่ข้างนอกไป
ออกนอกเกม
มึงมึงมึงไปเคี้ยวนึ่มข้างนอกไปเฮ้ยตีไม่ได้ลืมลืมใช้เอฟเฟกต์แล้ว
ลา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 
เฮ้ยนี่มันอะไรวะ การ์ด monster ที่มีเลเวลมากกว่าหรือเท่ากับสิบจะไม่ตกเป็นเป้าหรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดได้เฮ้ย
เปิด
นี่มันดินแดนแห่งเทพเจ้า อย่าบอกนะว่านะนั้นนะครับ อ่า
เปิด เปิด
หนักใจ
ฟิว ฟิวฟิว
ขอ ตั้งรับ monster หนึ่งโต แล้วก็ อ่าตีแม่มเลยตี Battle Fader แม่มเลย
แล้วท่านเฟดเดอร์ก็ตายเลย
และหลังจากที่เรา
ยังมีคูริโบอีกนะ
นะ
ฮะ
พี่น็อตยังมีคูริโบอีกไม่ใช่เหรอ ที่ชุบมา
ใช่ ใช่ถูกต้องนะครับ
ยังไง คูริโบยังไงซิกูใช้เอฟเฟกต์ของคาโอโซเยอร์ตีอีกรอบหนึ่งนะตบฉาดไง
ใจเย็นๆใจเย็นๆคีโบโดดรับ
ยังไงเรา โล่งเลยสิ
ได้เมื่อกี้น่าจะน่าจะเป่าแม่งสักหกพัน
ง้อ
คนโลภมากอย่างเงี้ยแหละ มึงจะเป่ากูทีเดียวเอ้ยอะไรวะ จ่ายแล้วร้อยห้าร้อยทำลายการ์ดเวทหรือกับดักหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่บนสนาม What
งามครับ
อ้าวทำไมอ่ะหงายหน้า
พลาดของตัวเองนะ พลาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หงาย มีอุ๊ย อะไรอ่ะเมื่อการ์ดนี้ ถูกส่งลงสุสานสามารถกะสามารถนำการ์ด monster เทพเจ้าหนึ่งใบจากใน deck ขึ้นมือเอ้ามันเป็นแผนของมันเหรอวะ โอ้โหเทพลาขึ้นมือแล้ว
อุ้ยรา
แล้ว หมอนี่นึกว่ามันพลาด
บูชายัญสามตัว
ไม่อยากจะบอก
นึกว่ามันพลาดซะอีก มันร้ายว่ะ
อย่างนี้ก็ได้แหละแต่ตอนนี้กูพลาดแล้วล่ะกูไม่มี monster ลง
<laughs> ดีว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เผื่อคำเดียวว่าชิบหายแล้ว
พลาดอะไรใช่ไหมเพื่อน
บัน บันบันบันเทิงละ
ขอเรียก ขอเรียกปลาล้างซอมบี้ลงมาแล้วก็ขออัญเชิญ อ่าฮอนเนสลงมานะครับผมแล้วก็ งั้นก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะกูจะไม่ให้มึงมีโอกาสเรียกเทพลาว่ะกูขอเพิ่มพลังโจมตีให้กับคาโอโซนเยอร์แล้วก็ขอเพิ่มพลังโจมตีให้กับคาโอโซนเยอร์ เจ็ดพันแปด
แพ้แล้ว
เรียบร้อย
ถ้าจะขนาดนี้แล้วก็นะกู
เรียบร้อย
มึงตาย
ตายแล้ว
มึงตาย
ไงตายแบบโล่งๆแลดูพี่น็อตแพ้
มึง
แลดูกูแพ้ใช่ครับแพ้
กูไม่ให้มึงเรียกลาชนะแล้ว
อยากเห็นมึงไหม
กูไม่ให้มึงเรียกลาหรอก
ลาไปก่อนเลยนะลา
ลาไปแล้ว
เรียบร้อย เฮ้ย
รอบรอบ
หมอนี่อะ อีกรอบเหรอได้ได้มากูจะเจอกับเด็กอะไรของไอ้น็อตวะ
ชดเชยกูขอ เด็กเดิมมาแหละ
ชุบ อ้าวเด็กเดิมเหรอ เด็กเด็กไหนอะบูอายเหรอ
อืม มัสเมโล่
มาสเมอีกแล้ว
แล้ว
งั้นก็หมอบการ์ด
แล้วเป็น มันเดี๋ยวมันเป็นโรคอะไรวะถ้าเจอมึงกูต้องจั่วเจอใบนี้ด้วย
กูไม่มี monster ลงว่ะ ลาก่อนเพื่อน จบ turn อย่างรวดเร็ว
กูอยากรู้จริงๆมันเป็นโรคอะไรเวลากูเจอมึงนี่กูต้องเจอใบนี้เนี่ย อืม ขึ้นมือมาก็ใช้ได้เลยอ่ะ แปะ
เอ้า อีกแล้วเหรอคือปืนใหญ่หน้าหม้อนี่อีกแล้วอะ พี่น็อตสู้สู้อืมมีแฟนคลับน็อตรอเชียร์อยู่บอกแล้วว่าไลค์
เขาใจมึงตอนนี้
ร้อย ไลค์ร้อยคนเนี่ยเก้าสิบเอ็ดคนเขาเชียร์เขาเขามาดูมึงด้วยส่วนอีกสี่คนเนี่ยเขามาดูไอ้นิวนะเว้ย ส่วนอีกห้าคนนี่เขามาดูอ่ะกูนะเว้ย
ไม่หนึ่ง อ๋อแล้วแบงค์อ่ะ
ชันโล ใช่
มึงบวกมึงบวกเกินแล้วเนี่ย
บวกเกิน ตั้งรับ monster หนึ่งตัวครับผมแล้วก็ ขอจบการ turn อย่างสุภาพนะครับ
ต้อมมันไม่สายลุกเลยว่ะ
อะไรนะฮะ
มึงต้องเป็นสายลุกดิ ลุกสิลุกสิลุกสิ
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนมันก็นับ turn ไปเรื่อยๆนี่หว่าเอาเหี้ยแม่งการ์ดโคตรโกงหน่อยไม่ได้แล้วฉันต้องหาวิธีจัดการการ์ดใบนี้ โอ้โหมาเรนโลแม่งตั้งตีเลยเหรอ อ๋อจะมึงจะ synchro สินะ
ก็รู้รู้กันอยู่
โกโยการเดียนมาอีกแล้ว มาอีกแล้วลูกผู้ชายพันดี
นี่เลย ผมกู
ถ้าเราไม่ให้ตีได้ป่ะ แหล่
แล้วแต่
ไม่ให้ตี ไม่ให้ตีใหม่
ไม่เป็นไร อ่ะ ไม่กลับไปอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
พอใช้เสร็จปุ๊บมันก็จะ เข้าเหมือนเดิม
เออก็หุ่นไล่กาเศษเหล็กไง
โอ้ โอเค
<laughs>
<laughs> โอเค
ยังไงแล้วเพื่อนฉันไม่มี monster แต่ฉันก็ดิ้นรนอยู่
โอเค
เฮ้ยเศร้าใจ <laughs> ไม่มีจริงๆเนี่ยไม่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 มี monster ขึ้นมาเลยอะ เศร้าใจเลยอีกสอง turn แล้ว โอ้โหแม่งมึงจะบีบคั้นกูมึงจะบีบไส้กูไปไหนเนี่ยฮะแปด turn แพ้เหรอ
ก็พอๆกับเทิร์นแพ้แหละลูก
ไอ้ ยี่สิบ turn แพ้เนี่ยมันอ๋อแต่อันนั้นมันยกเลิกไม่ได้ไงอันนี้ยกเลิกได้โดยการเอาไอ้การ์ดไฟนี้ออกไปแต่กูไม่ได้เตรียมการมาสำหรับไอ้ปืนใหญ่นี่อีกแล้วอ่ะก็กูไม่ให้ตีอ่ะก็กูไม่ให้ตี
ดื้ออย่างนี้นะฮะ
ก็กูไม่ให้ตีอ่ะ
มึงนี่ดื้อจริงๆเลย
กลับไป กลับไปต่อ หุ่นไล่กาเศษเหล็ก
หืม
เออมึงมาตีหุ่นไล่กากูไปก่อน
อยู่รายการรับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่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  กูมีไอ้นี่ก่อน่
ใช
โอ้โหไม่มีการ์ดอะไรดีๆเลยนะเนี่ย จบ turn แค่นี้
รายการที่ชีวิตมึงแน่ ทำไม
ไม่มีการ์ดอะไรดีๆเลยอะ โอ้โหสาม turn แล้วมึง อ้อ แม่งรอชาร์จอีกแล้ว เฮ้ย แม่งเรียกมังกรสามดาวลงมาครับผมสามารถ synchro เก้าดาวได้ถ้ามีนะ
ไม่มี
<laughs> ตีมันเลย
อ๋อตีเลย บอกให้กูตีใช่ป่ะได้ตี
ใช่ เหมือนเดิม เหมือนเดิม
แต่มันรอบนี้จะไม่เหมือนเดิม
เฮ้ยเสีย life point หนึ่งพัน แล้วก็ กับดักกูไร้ผลเหรอ
แย่
เวรกรรมหมายถึงว่ามึงจะ combo อะไรต่อแล้วมันมันขึ้นว่าให้มึงคิดอ่ะอืม อ๋อ
ใช่ครับใช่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 
โอ้โหแม่งเอาไอ้นี่กูกลับไปด้วย แล้วมันก็ตีมาอีกทีอย่างเนี้ย อ้า
ใช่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 
รับเต็มเต็มเบอร์ยาเศร้าใจเลยนะไม่มี monster ขึ้นมาเลยนะทำไงดีทำไงดีทำไงดีโดเรมอนทำไงดีทำไงดีเฮ้ยอะไรกะอะไรวะ
น่าสงสารอ่ะ ยิง ยิงเลยสงสาร
โอ้ยิงกูเลย
สี่พันเดี๋ยวมันจะไม่รีแหละ
โอ้ยิงกูอีก อือหือสามพันโอ้โหเหลือสามพันห้า โอ้ยตานี้แม่ง monster ไม่ขึ้นสักใบเลย
มีน้ำใจเนี่ยผมปราณีคุณสุดๆเลยนะครับ
เออฉะนั้นก็ไม่เอาจริงเต็มที่เลย
monster ไม่ขึ้นสักใบเลยอะ
เออ
ตานี้ไม่มี monster ขึ้นมือเลย
ทำไมต้องพูดอย่างนี้
หมอนี่แต่ฉันจะต้องเชื่อมั่นในการ์ดของฉันถึงแม้ว่า life point ฉันจะเหลือแค่สามพันห้าก็ตาม มันตีมาเลยเหรอ
ตีเลยครับตีเลย
กูต้องยอมโดนผีซิ่งตีแล้วกูทิ้งการ์ดบนมือเนี่ยโอ้โห
แล้วก็สุ่ม ใช่
เศร้าใจ ไอ้ผีเวนโอ้โหตานี้แม่ง เนี่ยและการ์ดนี้แม่งเพิ่งขึ้นมือเมื่อกี้ ถ้าได้ก่อนหน้านี้กูจะทำลายปืนใหญ่มึงทิ้ง
ตีเลย
ใครตีมาอีกวะ โอ้
เนี่ย
โอ้พันเจ็ดโอ้โหก็ตายทาทาตานี้เลยเดี๋ยวเนี่ย แต่ด้วยศักดิ์ศรี
อ้าวกดผิดไม่ไป
โอ้โหมีเลี้ยงมีเลี้ยงมีเลี้ยงเดี๋ยวนี้
ไม่ได้เลี้ยงกดผิด
นี่ มีเลี้ยงโอเค โอ้แต่แม่งไม่มีทางจะพลิกเกมนะเพราะต่อให้มันจั่ว monster มันก็ monster ได้แค่ตัวเดียวอะ แต่แหมมีเลี้ยงด้วย ไอ้หมอนนี่มันร้าย ดูแบงค์มีการเลี้ยงเราไว้ด้วย ยอดเลยหมอบการ์ดเล่นไว้สองใบแล้วกันไม่มีอะไร ไม่มี monster เลยว่ะ มันไปอยู่ไหนหมด monster โอ้ ฉันจะทำไงดีอ่ะ
นี่เหรอครับ นี่เหรอ
มึงตีมันเลย อุ๊ยโอ้โหเรียกโอซิริส
เอามาประดับเฉย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อนเอ้ย มึงเรียกโอซิริสมากูขอระเบิดโอซิริสมึงทิ้งไปแล้วกูก็ยอมตายตายเหรอมึง นั่นแหละ อ้าวกูไม่เสีย life point ว่ะ
ๆไม่ลดด้วยไม่โดน โดนคล้องได้เลย
ดีว่ะ <laughs> กูนึกโอ้กูกะว่ากูจะยอมพีชีพร้อมโอโอโอซิริสมึงแล้วนะเนี่ย
อืม
เออดีเว้ย
ไม่น่าเลี้ยงมันไม่เลยเนี่ย
เออดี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  ฮ่ารอด อ๋อผลไม่เกิดครับเทพไม่รับผลอ๋อ โอเคโอเค กูกะว่ากูจะยอมตายแบบเท่ๆเลยเนี่ยกูยอมตายแบบว่าอย่างน้อยคือกูฆ่าโอซิริสมึงลงลงนรกไปแล้วกูก็ตายเลย อ๋อพระเจ้าพลังดั้งเดิมศูนย์อ๋อพลังดั้งเดิมศูนย์ก็เลยไม่ลดอืม
อ๋ออ๋อกะฆ่าเทพกูเลยเหรอ <coughs>
ยอดเลยครับผม
อย่างนี้นี่เอง
มึงเอาคืนไปเลย
ก็โดนไง
เออ
สองพันแปดสวย
อย่างน้อยมันก็เจ็บๆอย่างน้อยมันก็เจ็บๆคันๆด้วย
ๆเสียงอะไรอ่ะ
อย่างน้อยก็ทำให้มันเจ็บๆคันๆได้อยู่อะ
ใครกินตำแตง ใครกินตำแตงนี่อ่ะ
จะทำไงโกโยมันดีนะ ทำยังไงโกโยมันดีเนี่ย
อ๋อทำอย่างนี้ไง
ขอหมอบการ์ดไว้แบบเต็มที่เต็มสูบเลยยา แล้วก็จบแล้วครับผมจบแล้วครับ
เรามีแต่ภาพ อืม โอ้โห
ดิ้นรนไว้กูดิ้นรนเต็มที่เฮ้ย
ส่ง คุณนิโป้ลงไปโจมตี
โจมตีด้วย
แล้วก็
เน่
โยตบ
ตีกูด้วย
และมิลเลอร์ฟอร์ก็จะเปิดขึ้นมา
กูจะเปิดมิลลี่ฟอร์สทำไม <laughs> มันก็โดนมันก็โดนกลับไปดิ เฮ้ย อ๋อมันใช้โกโยนี่หว่ากูก็พลาดเลยกูก็นึกว่านี่ งั้นกูขอใช้เอฟเฟกต์ของโทโทเมโช อ่า
คิดนาน
<laughs> ไม่มีอะไรให้เรียก โอ้
คีคีโบนี่โคตรหยามอ่ะ
นี่แล้วกัน นี่ไงแล้วขอเรียก Dark Tuner คาตาไฟสุดแฟแฟออกมา
อะไร อะไร
ชื่ออ่านยาก
อย่าอะไร โดนคูริโบกูตบก่อน
นี่มึงเคยดูอะไรฮาๆไหมเพื่อน
ไม่ต้องมึงครับกดยอมแพ้นะมึง
เดี๋ยวดูนี่
สามร้อย
เอาไป สามร้อย damage
นี่กูโดน กูโดนคูริโบทำร้ายเหรอ
สามร้อย
อ่า
กูไม่ยอม กูไม่ยอมให้มึงฆ่า monster กู มึงมาอาจเอาคีโบมาหยามกูเหรอ เยือก ต่อต่อไปก็ทำไงดีวะ ขอใช้เลเวลอีเตอร์แดกเลเวลของ Dark Tuner Star Force Bear ขึ้นมาอื้อ จากนั้นกูก็ขอ อัญเชิญพิเศษ Dark Synchro อื้อพญาแมงมุม แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์การ์ดของ Dark Tuner Star Force Man ทำลายการ์ดที่หมอบอยู่ข้างหลังของมึงสักใบหนึ่ง เออ นั่นแหละ ลงไปซะ แล้วกูขอสั่งใช้งาน กูขอใช้ใยแมงมุมยิงเอาโกโยการเดียนมา ตัดแหละ มึงมานี่
โดนกัดเลย
มึงมานี่ไอ้เบื้อง
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ขออัญเชิญปกติแบล็สแฟร์ออกมาแล้วกูก็ขอเปิดใช้การการ์ดกับดักใบนี้ขอชุบชีวิต Dark Tuner ซาวสแฟร์อีกรอบนึง มึงมามึงมากูขอเรียก Dark Tuner Dark Divider จากใน deck ออกมาฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน แล้วก็ทำลายการ์ด นี่ทิ้งซะนั่นแหละ Dark Mystic Tomato มึงตายซะ
เหลือ เหลือคุริโบไว้ประดับ
เหลือคุริโบไว้ประดับ มีอะไรไหมนั่นแหละ
สองพันหนึ่ง
เดี๋ยวนะนี่น็อต ไอ้น็อตมึงตาย
ไม่เลี้ยงเลยเหรอ
มึงตายเฮ้ยหรือว่ามันจะมีอะไรวะมันจะมีอะไรวะมันจะมีอะไร
เย็น มันยังไม่สั่งแจ้งกูมาเลยว่าคุณจะใช้หรือไม่เชนสิเฮ้ย
เฮ้ยจริงป่ะ
อย่าโหลดนะลูก
มันยังมันยังยื้อได้ใช่ไหม มันยังยื้อได้ใช่ไหมมันยังยื้อได้ใช่ไหมเพื่อน
คุริโบโดนรับ
อืมคุณริโบโดดรับด้วยโอเค จบ turn แค่นี้ โอ้โห มึงมึงมึง บังอาจเลี้ยงกูไว้ตอนนั้นตอนนี้ life point กูกับมึงห่างกันร้อยเดียวแล้ว เฮ้ยหมอบการ์ดหนึ่งใบ หึการ์ดขนม คืออะไรอ่ะเพิ่มหนึ่งเพิ่ม life point หนึ่ง
ยื้อยื้อไปก็ไร้ผล
อ๋อเพิ่ม life point หนึ่งพัน ส่งการ์ดลงสุสาน
ยื้อไปก็ไร้ผลโดนอีกสองอีกสี่พันสี่
สอง สองพันแปด หมอนี่มัน
เฮ้ยแบงค์กูแพ้ว่ะ
จริงป่ะ
โอ้โหโส
skill พระเอกจริงป่ะเนี่ยโหนี่กูพระเอกจริงนะสุดยอดแม่งแม่งเป็นตัวโกงที่แบบว่ายังไงอะมันกระหยิ่มยิ้มย่องเกินไปฮะมันทำเป็นไว้ชีวิตผม
เออ
มึงตายซะตรงเนี้ยแหละน็อต
เลี้ยงจะได้เรื่อง
ไงเขาประมาทมึงโดนซะ
ความประมาทใช่นอกจากนั้นกูยังขอสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ Level Eater เรียก Level Eater ออกมาครับผม
เลี้ยงจะได้เรื่อง
แล้วก็นะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
รถแพ้นะ ไม่รอดแล้วล่ะ
กูขอใช้การ์ดนี้ด้วยฮะ เพิ่มพลังโจมตีให้ Level Eater
โคตรยาว
โคตรยาว ขอเปิดการ์ดนี้ด้วยเลยเออมึงจะกลับดงกับดักหาอะไร
ภาพเอฟเฟกต์
ใช้ Level Eater พลังโจมตี สามพัน นะโจมตีใส่ ตายซะมึงตายซะมึง
เต่าทองตกตาย
เอาทองเห็บกูตีมึงตาย ไอ้นั่นกูชนะเลย
สมควร
มามามา
เพลงเศร้า
แท็กทีม
เพลงเศร้าเลยโอ้โหแม่ง
แท็กทีม นี่คุณตั้มหรืออาเทม อ่อยอ่อยไงอ่อยไงโดนโดนเองสม
อ่อยไง
ไม่น่าอ่อยเลย
อ่อยดีนัก
เลี้ยง
เสือกเลี้ยงไว้เยอะ
มีพริก
โอกาสชนะแม่งมีแต่ไม่แต่เสือกไม่เอาไปเอง